สวัสดีครับพี่น้องครับ มาร้านประจำเราครับ ผัดเผ็ดหมูป่าพิเศษไข่ดาว ครับ อยู่ศรีสะเกษครับ ทางไปกันทรารมย์ แล้วก็สั่งอ่า ผัดเผ็ดปลาไหลครับผม เอาไว้ไปกินตอนบ่ายพอดีตามักบอกว่า เอียนมีแต่ตัวงามๆครับ ไว้ไปต้มกินตอนแลงครับ
มันน้อย
ฮะ
มันน้อย
เอออย่าเอาตัวใหญ่หลายห่ามึงเอ้ยได้หน่อยตัว โอ้บักนี่มันเอาแต่ตัวใหญ่เลยวะปานนั้นแหล้วบอกเขาเอาแต่ตัวพองามมื้อนี้
จะดีกว่าเนี่ย
โอ้
โอ้ย
ออกซ้ำเอาเข้าไป
มันถุงน้อยมันแหย่กันนะอันนี้ออกได้
โอ้ยห่ามึงเอ้ย
มันถุงน้อยครับ
เดี๋ยวถ้าแล่นผ่านอีกเดี๋ยวแวะมาซื้อแม่พูดไปสั่งเบิ่งก่อนเฮ้
โอ้ยวันนี้พ่อสองโลอยู่
สองโลครับโลละสองร้อยพี่น้อง
ครับ
ครับ ไปก่อนจะมาจับเอาอู้
ยัง
ใจให้อย่างนี้ไว้
โอ้
เอ้ยบ่
ผมมันน้อยพูดมันออกไปจับเข้าแล้วมันก็ออกจับเข้าแล้ว
เอามันก็มัดปากถุงนั่นตัวเนาะ
มันว่าได้ครบสองโลแล้วก็ได้
เอาก็ไปตั้งเบิ่งก่อนเนาะสิได้รู้ตัว
เลี้ยวซ้าย
บ้านเนี่ยโอ้ย
อืมไปรอบนี้มันเสร็จ
อืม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 
อ๋อมีแต่ตัวงามๆว่ะเอฟครับเฝ้าไปนี่เฝ้าตั้งเวทีเลยครับสิได้เฮ็ดมื้อวานก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับซื้อปลาข่อมาให้เกือบสิบโล ทั้งต้มทั้งเผาครับ ขอบพระคุณเจ้าอาวาสวัดอิหยังผมก็ลืมชื่อวัดวัดบ้านเบิดละโอ้ยบ่ได้ซื้อทานยากครับหลวงพ่อต้องให้ทานพร้อมโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะก็ลูบลิ้นลูบหัวอยู่หม้อนี้ก็ได้แฮะ
โอ้ยมันมือดอก
อืม
เขามาให้ทอดกินลูกอันนั้นเป็นไง
ดวงดีครับเราเพิ่นเอามาให้สิบโลเมื่อเช้านี้
โลได้
ไปไปไป
เดี๋ยวตั้งนี้เดี๋ยวเขาตัดสิ่งที่ตั้งนี้แล้วว่า
เนี่ยเนี่ยเฮ้ยสั่งใช่ไหมสั่งเลยนี่อย่างวะเนี่ย
อยู่ด้วยหนึ่งจุดแปด
หนึ่งจุดแปดเก้าห้า
เอาเบิ่งดูแม่
ลูกเป็ด
อันนี้บ่
เออบ่ทันถึงโลแปด
เอาตัวน้อยๆอีกตัวนึงเอา
ตัวนี้โลตัวนี้ราคา
ฉีดเดียวนึงมันจะได้ฮะฉีดเดียวนึงนะคุณหนึ่งจุดแปดเก้าแม่เอี้ยนตัวเดียวฉีดเดียวนั้นมีอยู่ที่โอ้
เออเอาตัวหน่อยตัวมูนั่นแหละ
โอ้ยหมูกระต้มมาแทบเอาให้มันเตลิดไปเลยมาสองลูกก็ไปเลยตัวเดียว
นี่บ่
เอาตัวใดก็เอามาลีลาไปมันสวยงามเลยเทิร์นให้พ่อเอียนถึกแล้วต้องกินให้มันจุใจครับสะใจไปเลยไหนได้ไหนมีครัวคือเก่าเนาะพอได้ผัดเผ็ดพร้อมเนาะสองจุดสองห้า
สองโลสองขีด
สองขีดโอ้ไปทางไหนเนาะศิลปินผู้ไทยเนาะ
สี่สิบแปดสี่สิบเก้าสี่สิบแปดสี่สิบเก้าอยู่
เอาสี่ร้อยสี่สิบก็ได้
ครับ
มุ่งหน้าทางตะวันตก
ปาดปีนี้หาคะแนนส่วนกับส่วนกันกับหมอลำนำกัน แต่ละเมนูครับ นี่จะเป็นตาแซ่บทั้งนั้น
เก้า
อืม
เก้า
กินกับข้าวแนวเรามักมันก็มีแรงสู้งานครับ ทีมงานเราก็ไปหลายคันแล้วแล่นสวนไปพู้นอันนี้ผมยูเทิร์นกลับมากินซื่อๆได้น่ะเป็นเป็นร้านประจำสตาร์ทรถเลยได้อยู่ป๊าดสองโลไหมโอ้โถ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 อืออ่ะโอ้สะใจไปเลยวะโอ้
ซื้อแด้
<laughs> เฮ้ยถือใจบักลาเนาะ
ค่าตะไคร้ใบมะกรูด
<laughs> บักลา เวลา
ใบตูไทยเท่านั้น
เออเอาของเนี่ยแม่เราก็ยีบ่มีอยู่หรือเอาไปรถจ้ะนั่นเลยไปซื้ออยู่ตลาดพุ่น
กี่บาทครับ
เออซื้อยันไหนเราซื้อผักเอาเด้อ
อ่า
เฮ้ยแหละสปอร์ตใช่ปะ
ตัวแต่เนาะแกนี่เนาะ หลายคนเอ้ยหนาวเอา น้ำมันรอลื่นเข้าไป
ผักเศษปลาไหลกล้องจะบาทอะไรเนี่ย ผักเศษปลาไหล
หกสิบ
อันนี้ได้
อัน
ตัวตัวตัวหมูปลาเนี่ยก็หกสิบ
ตังค์มาเลยเด็ โอ้ยังเราของผมบ่ครับ
อ๋ออัน
จ้าจากเพราะว่ามันจะยาว
เป็นร้อยยี่สิบคนคนละร้อยยี่สิบ
ของเจ้าของผมก็ร้อยยี่
โอ้สองอย่าง
ของเจ้าเอียน
ร้อยยี่
เอียนสี่ร้อยสี่สิบ
กับอีกสี่ร้อยสี่สิบเอาเอาเป็นอย่างๆไปเอาร้อยยี่ไปกันอืม
เอานี่ค่าเข่าครับของ
คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ